หาวิทยาลัยชีวิต จังหวัดนครพนม หรือศรช.เมืองนครพนม ตอนนี้มา เก็บลิ้นจี่ที่สวน บ้านนาโดนเนาะลิ้นจี่ GI บ้านนาโดนนะครับ ที่
นพ.1
นพ.1
พันนพ.1
สินค้า GI เนาะ
สินค้า GI
ครับ GI เป็นพืชในพื้นที่ของนาโดนนะอยู่ในเขตอำเภอเมืองตำบลขามเฒ่านะลิ้นจี่ GI อยู่สองอยู่ตำบลนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้วันที่ 13 14 ศรช.เมืองนครพนมจะไปร่วม กิจกรรมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยชีวิตที่จังหวัดอุดร ศูนย์บ้านผือ ก็จะนำลิ้นจี่หวานๆไปฝากเพื่อนๆใครอยากได้จองก่อนนะครับ จองล่วงหน้านะครับ พิเศษนะครับ ถ้าใครพลาดงานนี้ไม่มาร่วมกิจกรรมมหาวิทยาลัยชีวิตที่อำเภอบ้านผือ ก็จะได้ อดกินของดีของดีจากนครพนมนะครับลิ้นจี่ GI นะครับ
เยี่ยมกดไลค์ค่ะ
กดไลค์นะครับ เยี่ยม รับรองว่าหวานแซ่บ
ค่อยค่ะ